โอเคครับ สวัสดีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่นะ ดูหน่อยครับว่าเราจะ
ในเกมในเกมเกมมันเอามาอย่างเงี้ย
กินไก่กันหรือเปล่าวันนี้ฮะ
โอ้ย ไม่ดี ไปยอม
ไม่รู้เพื่อนร่วมทีมพูดอะไรกันไม่รู้นะครับแม่ ขอฟังไปก่อนนะเนาะตอนนี้
สั่งใส่ขึ้นมาแก้วดิ
<coughs> คนกินไก่นะมันก็พูดไปเรื่อยเลย
เนี่ยไม่มาก็เอา
<laughs> นานขึ้นจริงวะเครื่องนานเกิน เออต้องวอร์มก่อนนี่
เอเรียนวันนี้ซอนเนเธอร์แลนด์ให้ด้วยวันเนี้ย
พูดมากทุบทุบเลย ตบแม่งเลย
ไม่แบรนด์หนึ่งอ่ะ จะได้ให้กันเลย
นี่เพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเอาเปล่าเอาเปล่าใจเปล่าใจเปล่าแหม วิ่งหนี ตามสิครับตามสิครับ นี่นี่นี่ เฮ้ยอ่ะสองตัว
อื
มาตามฉันมาเลยนะ
ม
โอเคครับ ลงเมืองใกล้ๆเลยลงแม่งนี้แหละใกล้ดี เจอครับอยากเจอ อันนี้เราได้กินไก่กันเปล่าลองดูกันนะ นี่นี่ลงไกลๆชาวบ้านเขาหน่อยนะ จะตายก่อนจะตายก่อน ลองปืนไหม นี่นี่งงครับงงงงงงแป๊บนึงแป๊บนึงเอ้ เอา
I need a weapon.
ลงบ้านข้างล่างเลยเนี่ยของเยอะแน่นอน นี่เก็บปืนก่อนแม่งวิ่งช้าจัด โอเคอ่า ของเยอะจริงด้วยครับ นี่กดสองกดสอง สองอ๋อมีกดสามด้วยเออแจ๋ว โอ้โหทั้งยาทั้งสโคป ฟูครับฟู บ้านเดียว ข้างหลังเดียวคุ้มครับรอบนี้ ลุยเลยครับแหมบอก เสียงใครอยู่ในนี้ ใครเอ่ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไอ้เจอแล้วรับไปเลยนี่ ต้องซ้ำครับต้องซ้ำตัวเดียวต้องซ้ำ ล้มแล้ว คานอยู่เลย มีของแบบโอ้โหของเยี่ยมกันนะเนี่ย พอดีเลยครับสโคปสามเดี๋ยว เฮ้ยเงียบๆนะอยู่ไกลเขานะ ก็จะไม่ได้ลุยสักเท่าไหร่นะ ไป ยิงอะไรที่ไหนไม่รู้เรื่องครับตอนนี้ไม่สนใจครับ ของเยอะกินยาซะหน่อย กระเป๋าเล็กนิดเดียว เอาอีกเอาอีก เดี๋ยวไม่ได้กินเดี๋ยวโดนยิงตายก่อนตายห่าก่อน แดกก่อนครับตอนนี้ อยู่คนเดียวนี่มันเปล่าเปลี่ยวหัวใจจริงๆเลยนะ อ่าเจอยากินกินเก็บอย่างเดียวเป๊ปซี่เราเป๊ปซี่เปล่าไม่รู้ ฟองสีน้ำเงิน <laughs> อ่าคาคาอย่างนี้ต้องใช้ ของดีของดี ได้ยิงเปล่านั่นเนี่ย ต่อครับต่อ ต่อเลยอ้าวเจอแล้ว ลูกเขียวของเรา หายากเหลือเกินคนใช้เยอะครับลูกเขียวเนี่ย ระบายกระสุนหน่อย ให้ ให้ ยิงไปเลย เรียกแขกหน่อยเงียบเหลือเกิน เงียบมากเลยนะ โอ้โหฟูครับ หาอยู่หาอยู่ พอดี ข้างในมี airdrop ลงด้วย ไปสิครับรออะไรอ่ะ อืมระหว่างนี้ก็ระบายกระสุนครับยิงเรียกแขกไปเรื่อยๆจัด ยังทิ้งยังไงอยู่นะ ยิงเล่นไปก่อนครับ อ่าวงแดง โอ้ย airdrop อยู่ใกล้แล้วเนี่ย เพื่อนวิ่งมาหาหรือเพื่อนตกใจ มีอะไรเพื่อนไม่มีอะไร เอ้ยเอ้ยมีอะไรมีอะไรไปไป ยิงเล่นไปงั้นแหละ กลางวงแดงเนี่ยโดนระเบิดลงป่ะเนี่ย อืมโดนเรา ไม่กลัวอยู่แล้วครับเราของแท้แท้นี่อยู่ใกล้เลยนี่ ตาหน้าตาตา ไม่ได้กินหรอกครับระเบิดแค่นี้ อืม กลัวอยู่แล้ว ไม่ลงโดนเราหรอก คนเยอะ โดนระเบิดง่ายเลย ไปแล้วไปไปไปเพื่อนไปโอ้ เร็วหน่อยเร็วเดี๋ยวพาไปลุย อ๋อ ขึ้นดิเพื่อนโอ้โหไปไหนวะ
Get in the car!
ไปไหมเนี่ยโอ้ไปแล้วนี่เจอดอกอยู่ข้างหน้า ลุยเราคนเดียวครับ เราอีกแล้ว เสร็จเลยครับแบบนี้เสร็จเราเสร็จเรา ไอ้ไอ้ไอ้เดี๋ยวแค่มันอยู่ เชฟนี่อ้าวสัตว์ มีคนเอาไปแล้วครับโอ้โหแม่งใครวะอย่างไว โอ้พลาดเลยครับโอ้ต้องรีบหนีละอยู่แถวนี้เปล่าวะ ถอยถอยถอย มีคนมาเคยมาแล้วเพื่อนตรงนี้น่ะ
Someone has been here.
คนไปเก็บแล้ว อ้าว ปาไปทำไมเนี่ยโอ้โหเอางั้นเลยเหรอ ไม่มีคน <laughs> เอา เอาเอาที่สบายใจเพื่อนเอาที่สบายใจ ปะโถ
Watch out!
นี่นี่โอ้ยอยู่ข้างหน้านี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ ลุยเพื่อนลุยลุยลุยแม่งตัวเดียวมั้งเนี่ย ระเบิดยัดแม่งเลยแฟด ไหนไหนมุดอยู่ไหน
Marked a location.
ตบดีเจ๊ ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ อ้าวพอแล้วนี่โดนไปดอกนึงอุ้ยซ้ำครับแบบต้องซ้ำ ไม่ต้องประชาร์จเลย ให้ไวครับให้ไวเพื่อนเพื่อนไม่ตามมาเหรอ เพื่อนมาวันเนี้ย มาคุยคนเดียวเลยครับ ต้องซ้ำครับงานนี้ต้องซ้ำนี่เห็นหัวแวบยิงแม่งเลย ไอ้เป็นไงเป็นไงเป็นไงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเพื่อนโดนยิงว่ะเพื่อนช่วยด้วยเพื่อนโอ้ โอ้